และแชมป์คู่แรกของ Dancing with the Stars Thailand Timethai และโปรปิ่นเกล้าครับ
โอ้รู้สึกบอกไม่ถูกมากเลยครับ ผมไม่คิดว่ามันจะมาถึงวีคนี้เลยเพราะมันยากมาก ผมอยากขอบคุณนะครับ อยากขอบคุณทุกๆคนเลย ผมจะมาอยู่ตรงนี้ไม่ได้ถ้าไม่มีทุกคนนะฮะ
เด็กชาย Timethai แพลงศิลป์
ก็เริ่มตั้งแต่เขาสักเจ็ดขวบอะนั่งดูรายการหนึ่งแล้วก็เห็นคนเต้นตีลังกงตีลังกาอะไรอย่างเงี้ยชอบเต้นเขาก็แบบชอบชอบแม่อะไรอย่างเงี้ยแม่บอกเออไปเรียนนะเรียนนะบอกเรียน
Timethai เนี่ยเป็นศิลปินที่เป็นมืออาชีพมากๆในการทำงาน เราจะเห็นพัฒนาการของเขาที่เปลี่ยนแปลงตลอดเวลาไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการร้องหรือการเต้น ก็เต็มไปด้วยความสนุกอะค่ะแล้วมันก็รู้สึกว่าท้าทายที่ได้เห็นพัฒนาการของเขาซึ่งมันแบบก้าวไปไวแล้วก็น่าจะไปได้อีกไกลมากๆค่ะ
ตอนที่ทำรายการ Dancing with the Star ค่ะ ก็กำลังหาศิลปินที่แบบกำลังดังอยู่ในตอนนี้ค่ะ เริ่มหาข้อมูลก็เลยได้เจอน้องเพราะรายการ Dancing with the Star
จี ดับเบิลยู ที เอส หนึ่ง Timethai และโปรปินเก้า
ได้แอบมองเออ Timethai หล่อจังหน้าตาดีนะคะ แล้วก็เต้นเก่ง เป็นคนที่ friendly แล้วก็ขี้เล่น เป็นสุภาพบุรุษ เวลาทำอะไรตั้งใจมาก เราโยนโจทย์อะไรให้เขาเนี่ยทำได้หมดเลยอะ
เขามาถึงตรงนี้ต้องนับว่าเป็นเพราะตัวเขาจริงๆ เขาก็พิสูจน์ตัวเองให้แม่เห็นว่าเขาทำได้ แม่ก็จะเป็นคน support เขาไปอย่างเงี้ยต่อไป
ถ้าคิดว่าประสบความสำเร็จหรือยังนะครับผมนิยามคำว่าประสบความสำเร็จของผมเนี่ยเป็น เหมือนสิ่งที่ผมได้ทำแล้วผมมีความสุข ผมได้ร้องเพลงได้เต้นเนี่ยมีความสุขเนี่ยก็ถือว่าผมประสบความสำเร็จแล้วฮะตอนนี้แต่สิ่งที่ผมคิดว่ามันมากกว่าความประสบความสำเร็จเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่แบบได้แบบเหมือนปลายทางเหมือนรางวัลหรืออะไรเงี้ยครับผมคิดว่ามันอยู่ที่ระหว่างทางว่าผมแบบเรียนรู้อะไรมาบ้างดีกว่า
I wanna get close to you. พูดก็แปลว่าคิดเพราะเธอไม่คิดจะพูดได้ไงก็เธอมาได้จังหวะก็เธอน่ารักจังอะรักจังอะ yeah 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 สงสัยต้องจีบ